ว่ากันเรื่องพระเคราะห์ต่อนะคะ ต่อไปนี้เป็นพระเคราะห์สิบสามเขาเรียกว่ามหาอุจ พระเคราะห์อันนี้ความหมายก็คือวาสนา เราเกิดมาวาสนาไม่เหมือนกัน บางคนก็สุขสบายมาตั้งแต่เกิด บางคนก็เกิดมาลำบากลำบนยากจนข้นแค้นซะเหลือเกิน นี่เขาถึงเรียกว่าไม่มีวาสนา พอตั้งดวงเสร็จเราก็จะรู้ว่ามีวาสนาหรือไม่ ถึงแม้ว่าจะจนขนาดไหน ก็มีโอกาสรวย และตั้งหลักปักฐานได้ในที่สุด โดยทั่วไปฐานมหาอุจสิบสามหมายถึงวาสนา ให้คุณทางความเจริญสูงส่งในตำแหน่งหน้าที่การงาน ในลักษณะพุ่งทะยานขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว แต่มักจะดีเด่นเป็นพักๆไม่สม่ำเสมอ หากดาวพระเคราะห์บนฐานมหาอุจสิบสามตกในเรือนเสียหรือสัมพันธ์ถึง คุณลักษณะดังกล่าวย่อมถูกตัดทอนและเกิดผลเสียบางประการ เช่น สภาพชีวิตมักจะหักเหและเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน จากอยู่ดีๆกลายเป็นเรื่องเจอเรื่องร้ายๆ หรือเกี่ยวกับความรัก ถ้าเป็นความรักรักกันอยู่ดีๆ มีเรื่องขัดใจเลิกกันซะงั้น มีเงินอยู่ดีๆ พลิกไปไม่มีเงิน การเงินเกิดความยุ่งยาก หรืออยู่ดีๆ มีเรื่องให้ผ่าตัดกระทันหัน หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้นะ ฐานมหาอุจค่ะ